สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องของการเงิน การงาน และความรักนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ที่จะเห็นสำคัญมากๆก็คือตรงจุดภพปัตตนินี้ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะ ก็เล็งมาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเอง และเราก็มาดูเลยนะคะว่าในภพปัตตนินี้ หรือภพคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงกันข้ามนี้ มีดาวอะไรอยู่บ้าง ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนเอง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือหมายถึงเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ของท่านนะคะ โคจรไปเป็นประค่ะ อยู่ในภพปัตตนิเช่นนี้ และในตรงจุดนี้นะคะ ไม่ใช่มีดาวดวงนี้ดวงเดียวค่ะ มีดาวพระอังคารก็โคจรมาอยู่ด้วย ดาวพระอังคารก็มาจากเรือนอริ เห็นไหมคะ และอีกเรือนหนึ่งก็มาจากภพโชคลาภ ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านอาจจะมีความขัดแย้งนะคะ ในเรื่องบ้านเรื่องรถ กับกลุ่ม Finance ก็เป็นไปได้ เพราะตรงจุดนี้นะคะ ก็คือหุ้นส่วนหรือท่านที่มี connection ด้วย หรือตรงจุดนี้นะคะ ท่านอาจจะมีเกณฑ์ผิดใจกัน หรือมีปากมีเสียงกับคู่ครองคนรักของท่านในเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะ มีปากมีเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวของท่าน ในเรื่องของผลประโยชน์ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และหลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะ ซึ่งหมายถึงปุตตะและวินาศของท่านนะคะ ก็โคจรวิปริตนะคะ ลงมาอยู่ในภพปัตตนิเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะ เมื่อโคจรลงมาก็หมายถึงปุตตะนี่ก็หมายถึงบุตรบริวารของท่าน หรือสิ่งอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับท่าน แต่ตรงนี้จิราจะมาขอพยากรณ์นะคะว่าความรักใหม่นะคะ ที่โคจรเข้าตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาตรงนี้ความรักใหม่ของท่านก็มีความไม่แน่นอน เพราะดาวดวงนี้เดินวิปริตค่ะ ก็อาจจะมีปัญหานะคะที่เกิดขึ้นมีเกณฑ์มีปากมีเสียงกัน ท่านอาจจะมีปัญหากับคนรักเดิม ในเมื่อมีความรักใหม่เข้ามานะคะ และเมื่อดาวพระศุกร์มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ เขาเรียกเป็นพินทุบาททางหลักของโหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะคะ ความรักความผูกพันของท่านภายในครอบครัวแน่นอนเลยนะคะ ไม่มีความสุขเลยนะคะ มีปากมีเสียงหลายๆเรื่องหลายๆกรณีนะคะ จะมีอะไรเข้ามา จิลาจะขอแนะนำ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องมีสติให้มากๆเลยนะคะมีสติแล้วก็คิดแก้ปัญหาของท่านท่านจะรู้ดีกว่าใครนะคะจิลาแค่พยากรณ์ตามดวงดาวแค่เอาลัคนาและพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นคนที่จะทราบเรื่องนี้ดีก็คือตัวของท่านเองนะคะดังนั้นค่ะมีสติแล้วเอาคำพยากรณ์ของจิลานะคะ ไปปรับแล้วก็ไปแก้ปัญหาโดยเอาคำพยากรณ์เป็นแนวทางนะคะ และเราก็จะเห็นได้ว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวคู่ครองของท่านคือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะก็หมายถึงว่าถ้าท่านใดนะคะที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะคู่ครองของท่านนะคะ ก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีในภพสุภะถ้าเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานช่วงระยะเวลานี้เขาก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีหรือเขากับท่านนะคะร่วมลงทุนด้วยกันหรือทำงานร่วมกันเขาก็มีการเกื้อกูลในเรื่องการงานของท่านเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างที่จิลาบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าบางท่านอาจจะมีรักใหม่เข้ามารักซ้อนซ่อนรักนั่นเองนะคะ ในเมื่อมีความรักใหม่เข้ามานะคะปัญหาของท่านก็จะเกิดขึ้นอย่างที่จิลาพยากรณ์ไปนะคะอย่างไรขอขอให้มีสติค่ะ จากดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะจิลาก็ขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานของท่านเลยค่ะดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ โคจรไปอยู่ในภพสุภะตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกสี่แล้วนะคะก็จะอยู่ตรงนี้จนถึงประมาณเดือนเมษายนปีหกห้าค่ะ ตามปกติแล้วเมื่อดาวพระพฤหัสการงานของท่านโคจรเข้ามาอยู่ในภพสุภะเช่นนี้ ตามหลักความเป็นจริงท่านจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ บังเอิญนะคะเมื่อปีที่แล้วดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ มีเกณฑ์การโคจรวิปริตถอยหลังเดินหน้าถอยหลังผิดไปผิดมาอยู่ตลอดบางครั้งก็ข้ามราศีไปเลยนะคะดังนั้นการงานของท่านเลยมีความไม่แน่นอน กำลังดีๆอยู่กำลังรุ่งๆอยู่อ้าวไหนล่ะทำไมจะต้องปิดกิจการไปไหนล่ะกำลังมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีทำไมต้องออกจากงานล่ะนี่นะคะก็คือที่ผ่านมาแต่หลังจากวันที่แปดพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเมษายนปี หกห้า ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็คือการงานของท่านเดินโคจรไปได้ดีแล้วนะคะรวมถึงนะคะดาวดวงนี้ก็หมายถึงความรักของท่านด้วยเดินไปด้วยดีแล้วค่ะไม่มีอะไรเสียหายนะคะการงานมีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็น ผลงานในการทำงานของท่านแล้วนะคะในเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะแต่ก็ยังมีจุดนิดนึงค่ะที่เสียก็คือดาวเจ้าเรือนของภพสุภะนี้นะคะไปอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งนิจนั่นเองดังนั้นความเป็นเลิศเรายังไม่หวังนะคะแต่ก็ยังถือว่าดีกว่าในช่วงก่อนๆแต่อย่างไรก็ตามเราไม่หวังเป็นเลิศต้องรอให้ดาวพระราหูดวงนี้ย้ายก่อนนะคะเราถึงรอความเป็นเลิศของเขาแต่อย่างไรก็ตามก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีพอสมควรนะคะ ในเมื่อการงานดีเราก็มาดูการเงินเลยนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะตามปกติแล้วในสองวันครึ่งก็จะเห็นนะคะว่าเป็นอย่างไรเพราะดาวพระจันทร์ค่ะจะโคจรเปลี่ยนราศีในช่วงสองวันครึ่งสองวันครึ่งเขาก็จะเปลี่ยนราศีไปเรื่อยๆนะคะในหนึ่งเดือนก็จะมีเสียอยู่สามช่วงก็คือช่วงอริช่วงที่เขาเดินเข้ามรณะหรือเดินเข้าวินาศแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ท่านไม่เอาการเงินไปออกผิดรูปผิดทางของท่านนะคะท่านจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเลยแต่เราก็มาดูตรงจุดนี้ค่ะ เมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีหกสามส่งผลยาวไปเลยนะคะจนถึงปีหกหกตลอดระยะเวลาสองปีครึ่งค่ะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ตรงภพ มรณะนี้นะคะส่งผลมาถึงการเงินของท่านค่ะ ถ้าท่านเอาเงินนะคะไปให้คนอื่นหยิบยืมหรือถ้าท่านเอาเงินไปหมุนในทางที่ผิดนะคะการเงินของท่านก็อาจจะไม่เหลือเลยก็เป็นไปได้ช่วงระยะเวลาสองปีครึ่งนะคะเราเอาคำพยากรณ์นะคะเป็นแนวทางพอเรารู้เราก็ต้องกันต้องแก้ให้ดีๆนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็มีดาวพระศุกร์ค่ะดวงนี้ดาวพระศุกร์ก็มาจากวินาศและก็มาจากปุตตะเห็นไหมคะปุตตะอาจจะเป็นบุตรหลานอาจจะเป็นความรักใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นวินาศก็คือเสียหาย ก็โคจรมาอยู่ตรงจุดนี้มรณะเช่นเดียวกันก็มีผลต่อการเงินของท่าน ดังนั้นนะคะดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ส่งผลโดยตรงมาจนถึงการเงินของท่านช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องบริหารเงินของท่านให้ดีๆนะคะมิฉะนั้นจากที่มีอยู่แล้วไม่เดือดร้อนอะไรกลายเป็นนะคะมีปัญหาการเงินขึ้นมาได้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะที่จะขอฝากชาวลัคนาราศีมิถุนอีกเรื่องก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะช่วงระยะเวลานี้นะคะต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากๆเลยนะคะ บางครั้งนะคะอยู่เฉยๆนะคะก็ไอจามผื่นคันผื่นแดงนะคะเหมือนจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะบางท่านก็โรคลมในท้องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะจู่ๆก็หน้ามืดเป็นลมขึ้นมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะให้ระวังนะคะหัวใจ ไซนัส แล้วก็เกี่ยวกับนะคะปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกด้วยนะคะให้ระมัดระวังด้วยค่ะถ้าอย่างไรนะคะก็ขอไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะคะเราถึงจะมีพละกำลังที่จะต่อสู้กับชีวิตบนโลกนี้ได้นะคะถ้าร่างกายเรานะคะอ่อนแอไม่มีกำลังไม่มีสุขภาพไม่ดีนะคะหมดสิ้นทุกอย่างเลยนะคะอย่างไรคะรักตัวเองดูแลตัวเองนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะควรได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะจะมีความแม่นยำมากกว่าค่ะและการพยากรณ์นะคะจะเป็นจริงมากน้อยเพียงใดนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยค่ะและอยู่ที่การกระทำของท่านนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ